วันก่อนไปเดินแมคโครแล้วก็ไปเห็นหอยแมลงภู่อยากกินอยากกินแกงหอยก็เลยซื้อหอยมานะคะ แต่ว่าผ่านไปเป็นอาทิตย์แล้วไม่แกงสักที เด็กๆที่บ้านก็เอ้ย พูดกันละเมื่อไหร่แม่จะแกงเมื่อไหร่แม่จะแกง วันนี้เลยมีโอกาสได้แกง วันนี้ปั่นเครื่องแกงเอง เครื่องแกงที่เราปั่นเองเนี่ยนะแบบเวลาทำกับข้าวมานะมันจะหอมอร่อยกว่าเครื่องแกงที่เราซื้อมันไม่ติดเปรี้ยวด้วยเนาะมันสดๆเนาะทำยังไงมันก็อร่อยนะคือแบบ ใส่แค่แบบเครื่องปรุงมาตรฐานอะเกลือผงชูรสน้ำปลาแค่นี้ แล้วก็อาจจะใส่คนอร์หรือว่ารสดีปรับนิดหน่อย แล้วใส่น้ำตาลปี๊บปรับให้ไอ้เครื่องแกงมันไม่โดดจนเกินไปแค่นี้ก็อร่อยแล้วอะ ดูสิทำง่ายไหมล่ะเมนูนี้ทำง่ายๆนะ พูดถึงก็เออชอบทำแล้วก็ชอบกินมากอะมันอร่อย และเด็กชายชยุทธที่บ้านนี่คือแบบชอบมากเลยนะ เวลาทำแกงกะทิอะตบท้ายด้วย กะทิก่อนปิดแก๊สอะมันก็จะทำให้ รสชาติของแกงกลมกล่อมขึ้นด้วยจ้า เสร็จแล้วตักเสิร์ฟเลย